ร้านสเต็กที่เป็นตำนานในชลบุรีที่ทุกคนต้องรู้จัก อร่อยให้เยอะแถมราคาถูกมีให้เลือกกินเป็นร้อยเมนูเลย สเต็กสลัดสปาเกตตี้อาหารจานเดียวหรือของทานเล่นเริ่มต้นแค่ 29 บาท เป็นหนึ่งร้านโปรดร้านประจำของชาวชลบุรีได้เลยร้านนี้ ถ้าไม่อยากพลาดต้องรีบกด save แท็กเพื่อนและตามต้องมาชูดเลยที่ร้าน Popeye Steak เป็นอีกหนึ่งร้านในตำนานเลยที่ไม่ต้องแนะนำก็เป็นขวัญใจของชาวเมืองชลแล้ว เพราะเขามีอาหารให้ครบจบอิ่มอร่อยในมื้อเย็น สเต็กสลัดสปาเกตตี้อาหารจานเดียวยำก็มีด้วยนะ รวมๆกันแล้วมากกว่า100เมนู ที่สำคัญราคาดีและทำมาได้อร่อยทุกเมนูเลย อย่างแรกที่เราจะพาทุกคนไปกินเป็นสเต็กหมูสันคอคุโรบุตะมาแผ่นใหญ่เต็มจานพร้อมเครื่องเคียงจานนี้แค่ 149 บาท เป็นสเต็กหมูคุโรบุตะแท้ๆที่มีเนื้อนุ่มหมักเข้าเนื้อสุกพอดี และยังมาพร้อมกับน้ำจิ้ม 2 แบบเพิ่มรสชาติ 2 สไตล์ มีทั้งเกวี่และอีกตัวที่เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยจ่ายแค่100กว่าบาทก็ได้กินสเต็กหมูดีๆแล้ว ส่วนจานนี้เป็นสเต็กปลากระพงย่างมาแบบชิ้นหนาใหญ่จานนี้ 159 บาท ความสุกมาพอดีเลยเนื้อด้านในฉ่ำก่อนกินบีบมะนาวลงไปนิดนึงแล้วกินคู่กับน้ำจิ้มอันนี้คือเด็ดเลย เป็นเมนูที่สาย healthy น่าจะชอบกัน จานต่อไปเป็นเนื้อพิคันย่ามาในกระทะร้อนเขาจะ grill ส่วนหนังมาให้เรานิดนึง เราชอบที่ความสุกของเนื้อเราสามารถกำหนดเองได้เลย จิ้มกินกับน้ำจิ้มคือดีเลยเนื้อนุ่มอร่อย และจะดีมากๆถ้าได้กินคู่กับสลัดทูน่า อันนี้เขาจะแยกตัวน้ำสลัดกับขนมปังกรอบมาด้วยนะ น้ำสลัดมีความหวานเปรี้ยวนัวกำลังดี เข้ากันมากๆกับผักสดขนมปังกรอบตัดรสด้วยทูน่าอร่อยเลย งั้นเราขอเสริมความอร่อยด้วยมันบดและซุปเห็ดทัฟเฟิล ตัวซุปครีมเห็ดทัฟเฟิลอันนี้ดีมากๆ สัมผัสนุ่มๆหอมๆรสชาติกลมกล่อมมาแบบเข้มข้นจัดเต็มถ้วยนี้ 69 บาท หรือจะเป็นมันบดเนื้อเนียนละมุน อันนี้ต้องสั่งเลยถ้วยละ 29 บาทเท่านั้นอร่อยมาก นอกจากนี้เมนูสปาเกตตี้คือดีไม่สั่งไม่ได้เลย อย่างจานแรกเป็นคู angel hair แซลมอนยูสุพอนสึเป็นสปาเกตตี้ที่ทานในรูปแบบเย็นๆเขาจะแยกตัวซุปพอนสึยูสุไว้ให้ กินแล้วรู้สึกสดชื่นเข้ากับตัวเส้นได้ดี แซลมอนกับไข่กุ้งก็ใส่มาให้แบบแน่นๆ จานนี้ 179 บาท ถ้าชอบเผ็ดร้อนหน่อยแนะนำเป็นสปาเกตตี้เส้นดำผัดฉ่าทะเล อันนี้จัดจานเลย 79 บาทเท่านั้น สปาเกตตี้มันกุ้งพริกแห้งอันนี้ก็อร่อย เขามีพริกแห้งนะแต่ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น และตัวเส้นซอสไข่กุ้งเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย อร่อยนัวแค่ 99 บาทเอง แต่ถ้าเป็นขวัญใจเด็กอ้วนอย่างเราต้องเจอสปาเกตตี้คาโบนาร่า spicy ทงคัตสึไก่ไข่กุ้ง ซอสคือหอมนัวฉ่ำ มีความ creamy และหอมกลิ่นซอสพริกศรีราชา และได้กินคู่กับทงคัตสึไก่ไข่กุ้งนี่โคตรอร่อย อันนี้ต้องสั่งกันนะ 99 บาทเอง ถ้าอยากกินข้าวแนะนำเป็นกะเพราเนื้อออสไข่ดาว เนื้อหอมอร่อยผัดมาได้จัดจ้านแถมเขายังใส่พริกแห้งด้วยนะ แต่ถ้าอยากได้ความเผ็ดตัดความละมุนแนะนำเป็นข้าวกุ้งพริกขี้หนูสดไข่นุ่ม เป็นเมนูที่อร่อยจึ้งเลย อยากกินเป็นสไตล์เกาหลีก็มีข้าวผัดกิมจิ เราชอบที่เขามีเบคอนกรอบแบบ top ไข่กุ้งมาด้วย เมนูข้าวทุกจานเราให้ผ่านเลยและราคาดีด้วยนะเริ่มต้นแค่ 59 บาท นี่ยังไม่หมดเขายังมีเมนูยำแซ่บๆอีก จานนี้จะเป็นยำปูม้าไข่บวกไข่หมึกเราชอบที่เขาใส่เนื้อพริกหอมๆเปรี้ยวๆมาด้วย หรือจะเป็นยำคอหมูทอดอันนี้ก็ดีมากสองจานนี้เราสั่งเป็นยำใส่น้ำปลาร้ามานะ รสชาติดีจัดจ้านปลาร้าหอมนัว และเมนูของทานเล่นที่บังคับเลยแนะนำให้สั่งเป็นโดนัทกุ้ง ที่ร้านเขาทำกันเองปั้นเองเนื้อกุ้งแน่นๆ กัดตรงไหนก็เจอเนื้อกุ้งที่เป็นชิ้นและกุ้งบดทำออกมาได้รสชาติดีทอดมาสีเหลืองทองน่ากิน จิ้มกินกับน้ำจิ้มบ๊วยตัดรสเปรี้ยวหวานสักหน่อย เป็นของทานเล่นที่จึ้งที่สุดจริงๆจานนี้ ทั้งหมดที่เราไปลองชิมอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ เมนูน่ากินน่ากินเขายังมีอีกเพียบ ใครไม่เคยได้ลองเราได้ไปที่นี่ต้องเป็นร้านโปรดร้านประจำกันแน่นอน ไหนเล่าขอเสียงหน่อยว่าใครมีร้านนี้เป็นร้านประจำกันบ้างชอบกินเมนูอะไรคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ใครที่อยากขับรถมาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอด ที่ร้านก็มีพื้นที่เพียงพอสำหรับลูกค้าทุกคน ร้านก็หาง่ายเดินทางง่าย ร้านก็ตั้งอยู่ตรงตลาดท่าเรือพล หลังสวนสาธารณะบางทรายเลย เปิดตั้งแต่3โมงครึ่งถึง3ทุ่มหยุดเฉพาะวันพุธเนี่ยมาบอกพิกัดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันได้เลย